สวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบการ เลี้ยงนกเขานะครับ ต่อนกเขาหรือว่านกหลายๆอย่างหลายๆชนิดนะครับ วันนี้แพะพารวยนะครับ ได้มีหัวส้าวนะครับ ที่ใช้ต่อกับเพนียด ต่อนกเขาหรือว่าจะเป็นนกอะไรก็ได้หลายๆอย่างนะครับ ที่ทำให้ หลายๆคนหลายๆท่านสะดวกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องขึ้นต้นไม้ไม่ต้องปีนต้นไม้แล้ว หลังจากที่ทำออกมาชุดแรกนะครับ เป็นชุดที่1นะครับเป็นเวอร์ชัน1แล้วกัน ตัวนั้นก็ยังเป็น all in one อยู่ คือใช้ได้กับทุกเพนียดทุกรุ่นนะครับ แต่ตัวเนี้ย adapt ใหม่เลยนะครับ หลายท่านถามมาหลายท่าน อยากจะให้ทำให้แบบนี้นะครับ ก็เลยเอาละหยิบ มาโมใหม่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่2นะครับ แต่ว่ารูปแบบก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้กับทุกเพนียดนะครับ แป้นตัวนี้1นิ้วนะครับ ใช้แบบสกรูล็อกก็ได้ ใช้แบบที่เป็นสลัก ก็ได้นะครับ มีเผื่อไว้ให้3ช่อง3รูนะครับ แล้วก็ขอเกี่ยวมีด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ จะหน้าหรือหลังก็ได้อยู่ที่การประกอบนะครับ ตอนที่เราประกอบเข้าไปเราก็ หมุนให้มันอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้ แต่ตัวที่แล้วนะครับทำออกมาแล้วก็จะไปสวมที่ ปลายคันเบ็ดหรือว่าปลายไม้นะครับ แล้วทีนี้จะเป็นล็อกตาย มีหลายท่านบอกว่าอยากจะถอดเพนียด อยากจะง่ายคือถอดเข้าถอดออกได้ โอเค จัดให้ครับรอบนี้ ตัวนี้นะครับ เพิ่ม option ขึ้นมาอีก นี่ฮะถอดได้เลยทีนี้นะครับ ตัวส้าวตัวนี้ถ้าเราไม่อยาก ถอดออกจากเพนียด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนที่ติดเพนียดนะครับ ติดกับเพนียดอยู่ ตัวนี้ ยาวน่าจะประมาณสัก10กว่าเซน13 เซนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกลียวนอกนะครับ มี อัดไม้ไว้ด้านในเรียบร้อยนะครับ กันท่อแตกนะครับ กันแตก ตัวนี้คือตัวที่เราจะไป ประกอบใส่ปลายส้าวนะครับ นี่ถ้าเป็นแกนเล็กอย่างนี้แล้วครับ เราก็ใช้นี่แหละ เทปกระดาษกาวย่นเนี่ย หรือว่าเทปหนังไก่เนี่ยที่เรารู้ๆกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ พันให้ แน่นพอดี แล้วก็อัดเข้าไป อาจจะบางท่านอาจจะใช้กาวร้อนเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าแล้วแต่ หรือว่าอาจจะใช้สกรูยึดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ติดกับ คันเบ็ดตัวส้าวนะครับ เวลาประกอบแล้วก็ หมุนเข้าได้เลยนะครับนี่คือตัวที่มันง่ายขึ้นนะครับ ครบเซตมากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ จบครับในนี้คือจบทุกอย่าง เรียบร้อยครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เพิ่งทำงานตัวนี้ตัวแรก ในเวอร์ชันที่2นะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่อำนาจเจริญพรุ่งนี้นะครับ สั่งงานมาเมื่อคืนว่าจะเอาเป็นแบบเดิมก็เลยมาลองทำแบบนี้ให้ จะเป็นเจ้าแรกที่ได้ใช้นะครับอำนาจเจริญ เดี๋ยวรอรับของพวกนี้พร้อมคันเบ็ดพร้อมส้าวนะครับ 10 เมตร ใช้ได้จริง 8 เมตรนะครับ เดี๋ยวเวลาใส่เพนียดก็ง่ายๆนะ เข้าไปได้เลย แล้วก็สกรูปั่นเข้านะฮะสมมุติว่าอย่างนี้ เราจะใส่ฝั่งไหนก็แล้วแต่เราถนัดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้รูปแบบไหน ใส่เข้าไปฟึบ แล้วก็สกรูล็อกนะครับสกรูปั่นเข้าไปเลย หรือถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปได้เลย นะจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ใส่ได้หมดนะครับ ผมจะลองใส่ตัวนี้ให้ดู ใส่สกรูสักตัวหนึ่ง ยึดตัวเดียวดูนะฮะนี่ฮะ เรียบร้อยครับ นี่ ตัวนี้ติดหัวส้าว ตัวนี้ก็จะอยู่กับเพนียดนะครับ เนี่ยถอดได้ นะครับมี ท่อยางหุ้มนะครับเป็นฉนวน กัน เผื่อต่อสายไฟนะครับ แล้วตัวนี้เป็น PVC ไม่ต้องห่วงครับไม่มีจุดเชื่อม ที่จะเป็นตัวนำ เป็นสื่อไฟนะไม่มี กระทัดรัดครับแข็งแรงนะถ้าใส่น็อตอันนี้คือใส่สกรูตัวเดียวนะครับ สกรูแค่ตัวเดียวไม่มีโยกครับตัดปัญหาได้เลยไม่ต้องมาล็อกมาอะไรอีกแล้ว อย่างนี้หรือว่าจะย้าย ไปใส่กับตัวอื่นก็ถอดแค่สกรู2ตัว หรือใครที่มีรูอยู่แล้วก็ใส่สลักนะครับตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเนี่ยเวลาเนี่ย อกเพนียดอกเพนียดอกเพนียด ตัวนี้เล็กนะครับเล็กถ้าเป็นแบบล็อกเนี่ย โยกแน่นอนครับเพราะว่ามันมีช่องว่างเยอะ ตัวนี้ตัดปัญหาเลยใส่สกรูจบครับ เนี่ยใส่เพนียดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเพิ่งทำเสร็จครับดูเครื่องไม้เครื่องมือยัง กองเต็มอยู่เลยนะครับ เพิ่งทำให้เสร็จ โอเคครับ ก็มี เบอร์ทิ้งไว้นะครับแล้วก็มี add ไลน์ add เฟซทักเฟซมาก็ได้นะครับใครที่สนใจเฉพาะหัวก็ได้นะครับเฉพาะหัวก็ส่ง นะครับส่งทั่วประเทศเลย ราคาลอง inbox มาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ